สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะส่องโปรไฟล์วิกกี้ สวยรวย เก่ง สมเป็นว่าที่เจ้าสาวเวียร์ วิกกี้ว่าที่เจ้าสาวเวียร์ ประกาศวิวาห์สายฟ้าแลบเลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกขวัญใจมหาชน ยังเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศเพราะหลังจากที่มีข่าวลือออกมาหนาหูว่า เตรียมสละโสด แต่งงานกับสาวคนใหม่อย่างวิกกี้ ที่เพิ่งมีภาพเปิดตัวออกมาให้ติดตามไม่นานมานี้ เพราะล่าสุดเวียร์ก็ได้ออกมาเปิดใจกับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วว่า ข่าวลือเรื่องแต่งงานเป็นเรื่องจริง และมีฤกษ์แต่งวันที่ 17 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ โดยบอกเลยว่าไม่ได้ปิดอะไร เพียงแต่กำลังจัดการทุกอย่างอยู่ และมีการคุยกับว่าที่เจ้าสาวของตัวเองมานานแล้ว โดยชมไม่ขาดเลยว่าว่าที่เจ้าสาวของตัวเองนั้นเป็นคนน่ารัก เข้ากันได้ดี และใช่ที่สุดแล้ว นอกจากนี้ยังบอกเลยว่า ถ้ามันใช่ก็ใช่ งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับทั้งช็อกและดีใจ ในเวลาเดียวกันเลยล่ะค่ะ และในวันนี้เราก็มีโปรไฟล์ของสาวคนนี้มาฝากกันด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าว่าที่เจ้าสาวของเวียร์นั้นดีกรีไม่ธรรมดาเลย เพราะเป็นอดีตแอร์โฮสเตสสาว จบการศึกษาปริญญาโทจากเมืองนอก ได้เกียรตินิยม สามารถพูดได้หลายภาษา และตอนนี้ยังเป็นผู้บริหารมีธุรกิจส่วนตัวด้วย โดยทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอาง ซึ่งรวยระดับดาราตัวท็อปเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังชื่นชอบการดำน้ำเหมือนกับเวียร์และ skill การดำน้ำอยู่ระดับ Dive Master หรือสามารถทำหน้าที่ผู้ช่วยครูสอนในหลักสูตรดำน้ำได้นั่นเอง เรียกได้ว่านอกจากจะสวยแล้วความสามารถยังครบเครื่องสุดๆเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้เวียร์ยังออกปากเองเลยว่าวิกกี้คือคนที่ perfect ที่สุด และใช่ที่สุดแล้ว เอาเป็นว่ายังไงก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับเฮียด้วยนะคะ ส่วนเรื่องทายาทนั้นเฮียเวียก็บอกเลยว่าพร้อมมีแล้วเหมือนกัน แหมเรียกได้ว่า พร้อมแต่งและพร้อมมีลูกเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ขออวยพรให้ชีวิตคู่ของเฮียราบรื่น และได้มีลูกสาวลูกชายตามที่หวังนะคะ เรียกได้ว่าวิวาห์ฟ้าแลบจริงๆค่ะ เพราะเพิ่งมีภาพหลุดความหวานออกมาให้เห็นกัน ล่าสุดก็ได้ออกมาประกาศแต่งงานแล้ว แถมฤกษ์แต่งงานยังมาเร็วสุดๆด้วย ต้องยอมรับเลยว่าความรักครั้งนี้รวดเร็วทันใจจริงๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ